สวัสดีค่ะ เมื่อวานนี้ทาง YG ก็ได้มาปล่อย Born Pink Countdown Party ที่สาวๆ BLACKPINK จะมาไลฟ์สดผ่านทางช่องทาง YouTube ในช่อง Official ของ BLACKPINK นะคะ เพื่อเตรียมนับถอยหลังก่อนปล่อย MV และอัลบั้มเต็ม Born Pink ชุดที่ 2 ในวันที่ 16 กันยายนนี้ โดยจะเริ่มไลฟ์สดก่อนปล่อยอัลบั้ม 1 ชั่วโมง นั่นก็คือเวลาเที่ยงตามเวลาในเกาหลี หรือ 10 โมงตามเวลาในประเทศไทยค่ะ และ YG ยังบอกอีกด้วยว่าจะมีการจัดเซตขนาดใหญ่ในการไลฟ์สดในคอนเซปต์เพลง title ด้วย และจะมีการแนะนำเพลงใหม่ๆ รวมถึงกิจกรรมต่างๆ ในอนาคตของสาวๆ BLACKPINK ที่พวกเธอจะทำ และ spoil World Tour ซึ่งคาดว่าจะมีสเกลขนาดใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของศิลปินหญิง K-POP และจะมีช่วงที่สาวๆ BLACKPINK จะมาขอบคุณ Blink ด้วยนะคะ รอติดตามกันได้นะ และเมื่อวานนี้เพลง Pink Venom ก็สามารถคว้ารางวัลได้ถ้วยใบที่ 5 มาครองได้สำเร็จนะคะ จากรายการ M Countdown เรียกได้ว่าปังมากจริงๆเลย ขนาดขึ้น stage ในเกาหลีแค่รายการเดียว เพลง Pink Venom ก็สามารถชนะคะแนนมาได้แบบท่วมท้นกันเลยทีเดียว สุดยอดมากๆเลยค่ะ และนอกจากจะเป็นถ้วยรางวัลใบที่ 5 ของเพลง Pink Venom แล้ว ยังนับเป็นถ้วยใบที่ 48 ของ BLACKPINK นับตั้งแต่เดบิวต์มาจนถึงตอนนี้เลย และอีกหนึ่งความน่ายินดีคือเพลง Pink Venom สามารถทำ First Triple Crown ที่ชนะถ้วยรางวัลนี้ในรายการเพลงมา 3 สัปดาห์ติดต่อกัน ซึ่งเพลง Pink Venom ก็เข้าชิงกับเพลง Afterlife จากวง IVE น้องใหม่จาก Gen 4 ที่มาแรงมากๆในตอนนี้ค่ะ ยังไงแอดก็ขอแสดงความยินดีกับเพลง Pink Venom และสาวๆ BLACKPINK ด้วยนะคะ เก่งมากๆเลย วันนี้แฟนๆ ทั้งเหล่าลิลลี่และบิงต่างร่วมกัน Anniversary ให้กับน้องลิซ่านะคะ ที่จะครบรอบการเดบิวต์การปล่อยอัลบั้มโซโล่แรกอัลบั้มลลิสาที่จะครบรอบ 1 ปีในวันที่ 10 กันยายนนี้ บ้านเบสทั้งในไทย เกาหลี จีน และอินเตอร์ ต่างพากันร่วม celebrate ด้วยการขึ้นโปสเตอร์ ป้ายบิลบอร์ด จอ LED เป็นรูปน้องลิซ่าตามสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า shopping mall ตู้คอนเทนเนอร์ชั้นล่างตึก YG ร้านคาเฟ่ต่างๆ ในเกาหลี ป้ายบิลบอร์ดในสนามบินอินชอน แม้กระทั่ง ad ในรถแท็กซี่ก็ตาม ใครผ่านไปผ่านมาเจอก็แวะถ่ายรูปได้นะคะ แล้ววันนี้ทางบ้านลิลลี่ทีมก็ได้นัดกัน trend tag สำหรับวันครบรอบ 1 ปีของการปล่อยโซโล่ลาลิสาในเวลา 3 ทุ่มตามเวลาประเทศไทย โดย tagline One Year of Lisa และ #Lalisa First Anniversary #Lisa #Money และสุดท้ายวันนี้น้องลิซ่าก็มีมาอัพรูปใหม่ๆลงใน IG ให้เราได้ดูกันแล้วนะคะ ทั้งใน IG Story และโพสต์ใหม่ใน IG ของน้อง และ IG lalala_lfamily ต้องบอกเลยว่าทุกรูปคือสวยน่ารักมากๆ มีความสดใส มีเซ็กซี่นิดๆ ขี้เล่นหน่อยๆ แนวเด็กเนิร์ดก็มีนะคะ คือดีทุกช็อตทุกรูปเลย ถ้าแอดจำไม่ผิดคงเป็นรูปตอนที่น้องอยู่ที่นิวยอร์ก เป็นวันที่น้องมีซ้อมก่อนขึ้นแสดงเพลง Pink Venom ในงาน VMA ที่ผ่านมา และใน IG lalala_lfamily น้องก็มีมาโพสต์รูปใหม่กับน้องเลิฟด้วยนะคะ ต้องบอกเลยว่าเท่ทั้งเจ้าของและสัตว์เลี้ยงกันเลยทีเดียว เป็นลุคที่ดูธรรมดาธรรมดาแต่image รุนแรงมาก ไม่รู้ว่าจะหวีดอันไหนก่อนดี น้องเลิฟก็ดูโตขึ้นมากๆเลยค่ะ หล่อด้วย ยิ่งใส่ปลอกคอซีลีนด้วยแล้วก็ยิ่งหล่อไปใหญ่ อย่างนี้เลยเนาะที่เขาเรียกว่าหมาเซเลบที่มีคุณแม่เป็น GBA ของแบรนด์เอง น้องเลิฟก็มาช่วยแม่ present และขายของเก่งมากเลยค่ะ ทุกคนเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ใต้ IG ของน้องเยอะๆนะคะ เพื่อเพิ่ม engage ให้กับ IG ของน้องลิซ่า จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย